สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็ม ซี วาย เอ็น นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ ปุ๋ยหมักขี้ไก่นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้ทำคลิปในการดูแลพืชของเรานะมานานนะคะ วันนี้เราจะมาทำปุ๋ยหมักขี้ไก่กันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโรงเรือนไก่แล้วนะคะ ขี้ไก่ที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นขี้ไก่แห้งก็มีแบบว่าขี้ไก่สดๆบ้างนะคะ ประปราย ส่วนผสมในการทำปุ๋ยหมักขี้ไก่นะคะ ขี้ไก่หนึ่งถังค่ะ ผงชูรสนะคะ กากน้ำตาล แล้วก็น้ำนะคะ น้ำเนี่ยจะเป็นน้ำอะไรก็ได้นะคะ ใช้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นน้ำประปา หรือว่าน้ำบาดาลก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เทส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลยค่ะ ผงชูรส อ่ะขี้ไก่หนึ่งคูถัง เราจะทำการหมักไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ก็ใช้ได้แล้วนะคะ กากน้ำตาล ใช้ปริมาณแค่ไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้มากหรือว่าใช้น้อยเกินไปเนี่ย มันไม่มีผลนะคะ เพราะว่า ทุกสิ่งแล้วทุกอย่างแล้วเนี่ยมันคือปุ๋ยหมักอินทรีย์นะคะ ไม่ใช่สารเคมีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พืชก็จะได้รับ สารอาหารที่เพียงพอแน่นอนค่ะ ก็เอาเป็นว่าดีกว่าไม่ใส่อะไรเลยนะคะ ใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดฝาเก็บไว้ในที่ร่มปกติได้เลยนะคะ